นั่งเล่าเรื่อง คุณเคยสงสัยไหมครับว่าไดโนเสาร์นั้นสูญพันธุ์ไปจริงๆแล้วหรือยัง แล้วถ้าผมบอกว่ามีคนเคยพบซากบางอย่างที่คล้ายกับไดโนเสาร์ไม่ว่าจะเป็นในทะเลประเทศญี่ปุ่น ชายฝั่งประเทศแคนาดา จนไปถึงหมู่เกาะในประเทศสกอตแลนด์ ทั้งหมดนี้เคยมีคนเจอซากสิ่งมีชีวิตลึกลับ วันนี้นั่งเล่าเรื่องจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ 5 ซากสิ่งมีชีวิตลึกลับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ แบบนี้อีกครับ ตัวแรกซุยโยมารุ ในปี 1977 เรือประมงญี่ปุ่นลำหนึ่ง ลากอวนขึ้นมาจากทะเลนอกชายฝั่งประเทศนิวซีแลนด์ และได้ติดกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ปลา แต่มันคือซากของสิ่งมีชีวิตประหลาด มีความยาวกว่า 10 เมตร มีคอที่ยาว หัวเล็ก และบริเวณหางเรียวยาว กลิ่นเน่าคลุ้ง จนลูกเรือต้องโยนมันทิ้งกลับไปกลางทะเล แต่ก่อนหน้านั้น พวกเขาได้ถ่ายภาพมันเอาไว้หลายมุม ซากนี้ถูกเรียกว่าซุยโยมารุ Creature และเมื่อภาพดังกล่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป หลายคนตื่นตระหนกและเชื่อว่าซากสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ได้เจอนี้ มันคือเพรซิโอซอรัสที่น่าจะสูญพันธุ์ไปเมื่อหลายล้านปีที่แล้ว แต่บางคนก็เชื่อว่ามันคือซากของฉลามบาร์กิ้งเท่านั้น แล้วคุณล่ะครับ คิดว่ามันคืออะไร ตัวที่ 2 สตอนเซ Beast ช่วงต้นศตวรรษที่ 19 ชาวประมงบนเกาะสตอนเซในประเทศสกอตแลนด์ ได้เจอกับซากของสิ่งมีชีวิตประหลาด นอนเกยตื้นอยู่ที่บริเวณชายฝั่ง ความยาวของซากนี้มีความยาวถึง 16 เมตร และมีคอที่ยาวเกือบ 2 เมตร มีครีบ 3 คู่ มีหัวเล็ก และก็มีฟันที่แหลมคม นักวิชาการในยุคนั้นไม่สามารถระบุได้ว่านี่คือซากของสิ่งมีชีวิตชนิดใด บางคนบอกว่ามันคือมังกรทะเล และบางคนก็เชื่อว่ามันคือเพรซิโอซอรัส แต่ในยุคปัจจุบันในยุควิทยาศาสตร์ บางคนได้กลับไปย้อนวิเคราะห์อีกครั้ง และเสนอว่านี่มันอาจเป็นเพียงซากของปลากระเบนยักษ์ที่เน่าเปื่อยจนร่างกายของมันนั้นเปลี่ยนรูป อย่างไรก็ตาม รูปร่างของมันก็ยังชวนให้นึกถึงสัตว์เลื้อยคลานโบราณอย่างเพซิโอซอรัส หรือบางคนก็บอกว่ามันคล้ายกับไดโนเสาร์คอยาวอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว ตัวที่ 3 แคทโบโรซอรัส เมื่อ 200 ปีมาแล้ว ชาวชายฝั่งประเทศแคนาดา รายงานว่าพวกเขาได้เห็นสิ่งมีชีวิตลึกลับขนาดใหญ่ คอยาวว่ายน้ำอยู่บริเวณชายฝั่ง หัวของมันนั้นมีลักษณะคล้ายกับม้า ลำตัวยาวคล้ายกับงู และยังมีครีบเหมือนกับแมวน้ำ ชาวแคนาดาเหล่านั้นเรียกสิ่งมีชีวิตตัวนี้ว่าแคทโบโรซอรัส และอีกไม่นานหลังจากนั้นในปี 1937 มีรายงานว่าได้พบซากสิ่งมีชีวิตดังกล่าวเกยตื้นมา และยังมีรูปภาพถ่าย มีรายงานจากชาวประมง แต่สุดท้ายแล้วซากของสิ่งมีชีวิตตัวนี้ก็หายไปอย่างลึกลับ นักชีววิทยาบางคนบอกว่ามันอาจเป็นสัตว์ทะเลทั่วไป เช่นปลาไหลทะเลหรือปลาวาฬบางสายพันธุ์ แต่ก็ยังมีพยานหลายร้อยคนที่ได้เห็นซากของสิ่งมีชีวิตตัวนี้ และยืนยันว่ามันไม่ใช่ปลาไหลหรือปลาวาฬทำให้แคทโบโรซอรัสยังเป็นหนึ่งในตำนานสัตว์ลึกลับของประเทศแคนาดา และยังเชื่ออีกว่าในปัจจุบันนี้สิ่งมีชีวิตตัวนี้ก็ยังอาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกของประเทศแคนาดา ตัวที่ 4 ซากฮาลิม Sea Monster ณชายฝั่งน้ำแข็งของเกาะซากฮาลิมในประเทศรัสเซีย ปรากฏซากสัตว์สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ความยาวของซากสิ่งมีชีวิตตัวนี้นั้น ยาวถึง 6 เมตร มีขน มีจะงอยปากโค้ง และเหมือนมีขาหน้าหรือครีบ นักข่าวท้องถิ่นถ่ายภาพไว้ได้ทัน และเผยแพร่ภาพนี้ไปทั่วโซเชียลมีเดีย บางคนบอกว่ามันคือสัตว์ทะเลโบราณที่ถูกซัดขึ้นมาจากก้นมหาสมุทร นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่ซากปลาวาฬที่เน่าเปื่อยจนผิดรูป แต่ก็ยังมีทฤษฎีสมคบคิดมากมายเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตตัวนี้ และถูกเชื่อมโยงไปถึงองค์กร SCP และหลายคนก็เชื่อว่าซากของสิ่งมีชีวิตลึกลับตัวนี้คือ SCP 682 และไม่นานหลังจากที่เป็นข่าว ซากสิ่งมีชีวิตนี้ก็ถูกคลื่นทะเลซัดหายไป โดยไม่มีใครได้นำซากสิ่งมีชีวิตตัวนี้ไปศึกษาต่อ ตัวสุดท้าย Montauk Monster ในยุคที่โซเชียลมีเดียเริ่มเฟื่องฟูในปี 2008 มีภาพถ่ายภาพหนึ่ง แพร่กระจายไปทั่วโลก เป็นภาพของซากสัตว์สิ่งมีชีวิตตัวหนึ่ง ที่เกยตื้นบริเวณชายฝั่งมอนทอกในรัฐนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา สิ่งมีชีวิตตัวดังกล่าวถูกเรียกว่า Montauk Monster โดยมันมีลักษณะมีจะงอยปาก มีหนังที่เปื่อยไม่มีขน และมีฟันที่แหลมคม ผู้คนเดากันไปต่างๆนานา บ้างก็ว่าเป็นสัตว์ทดลองที่หลุดออกมาจากห้องแลบที่เกาะเพียวไอซ์แลนด์บริเวณใกล้เคียง บ้างก็ว่าเป็นสัตว์โบราณ บ้างก็ว่ามันคือไคจู แต่สุดท้ายมีผู้เชี่ยวชาญระบุว่ามันอาจจะเป็นเพียงซากแรคคูนที่เน่าเปื่อยธรรมดาธรรมดา แม้จะฟังดูธรรมดา แต่ความหลอนของภาพนี้ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของคนทั่วโลก แล้วท่านผู้ชมคิดว่า Montauk Monster คือแรคคูนธรรมดาธรรมดาจริงหรือไม่ คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ และในวันนี้นั่งเล่าเรื่องก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ 5 ซากสิ่งมีชีวิตลึกลับ ถ้าหากว่าใครชอบวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ แบบนี้อีกนะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ